สบายดี เอฟ ซี เฮามาตาม ทนฮานอยมัดรวมเขาอีกแล้วมื้อนี้เนาะ ฮานอยมัดรวมวางไว้ที่สามสองเลย เอฟ ซี เด้อ สามสองวิ่งรูด เก็บว่านนี่ก็ได้เงินอยู่แต่ว่าเซียนซาอุเก็บ เก็บหนัก <laughs> เงินหลาย แต่เจ้าของถึงไปทางอื่นเนาะเอาโชคเฮงๆนำกันมื้อนี้ละ มื้อนี้ฟันสามเลย เอฟ ซี เฮงๆปังๆครับผม